ไม่มีเงินซื้อประกัน นั่นแปลว่าคุณเสี่ยงไม่ได้แล้วนะคะ หลายๆคนเนี่ยอาจจะคิดว่าคนที่ซื้อประกันเนี่ยโอ้ดีเนาะเขาต้องมีเงินเหลือเขาถึงจะซื้อประกันได้ แต่ในความเป็นจริงนะคะ เราลองใช้สามัญสำนึก ลองคิดวิเคราะห์ดูนะคะ ว่าวันนี้ถ้าเราบอกว่าไม่มีเงิน ไม่มีเงินนะคะ แล้วเราไม่ทำประกันชีวิตเลย กับคนที่เขามีเงิน แล้วเขาก็ไม่ทำประกันชีวิตเหมือนกัน ถ้าคนมีเงินเขาจากไป หมายความว่าครอบครัวเขาก็ไม่เดือดร้อน เพราะเขามีเงินอยู่แล้ว แต่วันนี้ถ้าเราบอกว่าเราไม่มีเงินเลย แล้วถ้าเกิดว่าเราโชคร้าย เราเกิดจากไป ลองคิดดูนะคะว่าครอบครัวเราจะลำบากขนาดไหน เพราะตอนเราอยู่ครอบครัวเรายังลำบากเลย แล้วถ้าเกิดว่าเราที่เป็นหัวหน้าครอบครัวเนี่ยจากไป แล้วไม่ทิ้งอะไรไว้ให้ครอบครัวเลยเนี่ย คิดดูนะคะว่าคนข้างหลังของเราเนี่ยจะเดือดร้อนขนาดไหน วันนี้เราลองจัดสรรปันส่วนนะคะ งบประมาณอีกนิดเพื่อปกป้องคนที่เรารักกันดีไหมคะ เริ่มที่วันละ ยี่สิบ บาท ห้าสิบ บาทก็ได้นะคะ มีน้อยทำน้อย มีน้อยดีกว่าไม่มีเลยนะคะ วันนี้ไทยประกันชีวิตนะคะ เปิดโอกาสให้คนที่มีเงินน้อยเนี่ยสามารถมีประกันชีวิต มีกองทุนมรดกให้คนที่เรารักได้นะคะ เป็นรายเดือนนะคะ เริ่มต้นที่ สองร้อย บาทนะคะ ก็อยู่ที่อายุเพศแล้วก็อาชีพนะคะ ถ้าอายุน้อยๆนะคะ อย่างมามีเนี่ยนะคะ ก็เบี้ยก็จะถูกนะคะ แต่ถ้าอายุเยอะแล้วนะคะ เบี้ยก็จะสูงนะคะ ตามความเสี่ยงเนาะ วันนี้ใครอยากซื้อของดีราคาถูกก็ต้องซื้อตอนที่อายุน้อยๆนะคะ วันนี้ถ้ายังไม่มีที่ปรึกษาที่ถูกใจนะคะ ก็นะคะหมอมีขออาสาเป็นตัวแทนประจำบ้านนะคะ ให้กับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ เข้ามาปรึกษาพูดคุยแบบกันเองได้เลยนะคะ ถูกใจค่อยซื้อนะคะ ไม่ถูกใจก็ไม่ต้องซื้อนะคะ ติชมกันได้ตรงๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ